ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัตินักฟุตบอลเนย์มาร์นะคะ เนย์มาร์ ดาซิลวา ซังตุส ชูนิโย เกิดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 1992 เป็นนักฟุตบอลชาวบราซิล ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีฝีเท้าดีที่สุดในปัจจุบัน รวมทั้งเป็นหนึ่งในผู้เล่นชาวบราซิลที่ดีที่สุดตลอดกาล เขาเล่นให้กับสโมสรอัลฮิลาลและทีมชาติบราซิลในตำแหน่งกองหน้า มีจุดเด่นในด้านการเลี้ยงลูกบอล การเคลื่อนที่ และการทำประตู เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่รายที่สามารถทำอย่างน้อย100ประตูให้แก่3สโมสร ชื่อเต็มเนย์มาร์ ดาซิลวา ซังตุส ชูนิโย วันเกิด 5 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1992 32 ปี สถานที่เกิด มูชีดัส กูซิล บราซิล ส่วนสูง 175 เซนติเมตร ตำแหน่งกองหน้า สโมสรปัจจุบันอัลฮิลาล หมายเลข 10 เนย์มาร์เริ่มมีชื่อเสียงกับสโมสรซันตุสในบราซิล ซึ่งเขาเซ็นสัญญากับทีมเมื่ออายุ 17 ปี ก่อนจะช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์คัมเปโอนาโต เปาลิสตา 2 สมัยติดต่อกัน เนย์มาร์ได้รับการเสนอชื่อเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของอเมริกาใต้ถึง 2 ครั้งในปี 2011 และ 2012 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ3ประสานตัวหลักของทีม ร่วมกับลิโอเนล เมสซี่ และลุยส์ ซัวเรส เนย์มาร์คว้าแชมป์ลาลิกา โกปาเดลเรย์ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2014-15 และได้อันดับ 3 ในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปี 2015 และคว้าแชมป์ลาลิกาได้อีกครั้งในปี 2016 ก่อนจะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงในปี 2017 ด้วยมูลค่า 222 ล้านยูโร ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเนย์มาร์คว้าแชมป์ลีกเอิง 3 สมัย กูปดอฟฟรองซ์ 3 สมัย และกูปเดอลาลีก 2 สมัย และได้รับรางวัลผู้เล่นแห่งปีของลีกเอิงในฤดูกาลแรกของเขา และในฤดูกาล 2020-21 เนย์มาร์พาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง 4 รายการ รวมทั้งผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรก ในปัจจุบันเขายังครองสถิติในการเป็นผู้เล่นชาวบราซิลที่ทำประตูสูงสุดในการแข่งขันดังกล่าว เนย์มาร์ย้ายร่วมทีมอัลฮิลาลในค.ศ. 2023 เนย์มาร์ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในค.ศ. 2010 ในวัย 18 ปี และในปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของสถิติผู้ทำประตูให้ทีมชาติบราซิลสูงสุดจำนวน 79 ประตู จากจำนวน 125 นัด ถ้วยรางวัลแรกในนามทีมชาติของเนย์มาร์คือฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์อเมริกาใต้ในค.ศ. 2011 ซึ่งเขาได้รับรางวัลผู้ทำประตูสูงสุด ต่อมาเขาพาบราซิลชนะเลิศรายการฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพในปี 2013 และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำการแข่งขัน ก่อนจะมีอาการบาดเจ็บในรายการใหญ่2รายการถัดมาได้แก่ฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิลเป็นเจ้าภาพและโกปาอเมริกา 2015 เนย์มาร์เป็นกัปตันทีมชาติอย่างเป็นทางการในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน 2016 และพาบราซิลคว้าเหรียญทองได้และเป็นตัวหลักของทีมในฟุตบอลโลก 2018 แต่เขาพลาดการแข่งขันโกปาอเมริกา 2019 ก่อนจะพาทีมคว้ารองแชมป์ได้ในปี 2021 เนย์มาร์คว้าอันดับ 3 ในการประกาศผลฟีฟ่าบาลงดอร์ 2015 และบาลงดอร์ 2017 รวมทั้งได้รับรางวัลฟีฟ่าปุสกัสอวอร์ดและมีชื่ออยู่ในทีมแห่งปีของยูฟ่า2ครั้ง และทีมแห่งฤดูกาลของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 3 ครั้ง เขายังถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่ง สปอร์ตโปรก็ยกให้เขาเป็นนักกีฬาที่โด่งดังในแง่การตลาดมากที่สุดในปี 2012 และ 2013 และ ESPN ยกให้เขาเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกในปี 2016 และในปี 2017 นิตยสารไทม์ได้จัดอันดับให้เขามีชื่ออยู่ใน1ใน100บุคคลผู้ทรงอิทธิพลของโลกในปี 2018 จัดอันดับให้เขาเป็นนักฟุตบอลได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก และใน 2 ปีต่อมาค.ศ. 2019-20 นิตยสารฟอร์บได้จัดอันดับให้เนย์มาร์เป็นนักกีฬาที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดเป็นอันดับ 3 และ 4 ของโลกตามลำดับ เนย์มาร์เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 1992 ที่โมกีดาสคูเซส เมืองเซาเปาลู ประเทศบราซิล โดยมีพ่อแม่ชื่อว่าเนย์มาร์ ซังตุส ซีเนียร์ อดีตนักฟุตบอล และนาดีเน ดาซิลวา โดยปัจจุบันพ่อของเขากลายเป็นที่ปรึกษาและผู้ดูแลเขาในเรื่องฟุตบอล เอเย่นต์ เนย์มาร์เติบโตมาพร้อมกับความรักในการเล่นฟุตซอลและสตรีทฟุตบอล ซึ่งเป็นที่นิยมมากในหมู่เด็กชาวอเมริกาใต้ เขาได้ร่วมทีมเยาวชนของซังตุสในปี 2003 ก่อนที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ และประเดิมสนามเป็นครั้งแรกในเกมที่ชนะโอเอสเต้ 2-1 เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2009 ในขณะที่อายุได้เพียง 17 ปี ก็ขอจบคลิปประวัตินักฟุตบอลเนย์มาร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วย